มันดังแล้วว่าหันเรียกตัวนี้ว่า
เออ
โอ
หันเรียก 89นี่ว่า
้
อ
หันื
ม
มันเรียกฉันว่ามีแปดติดเขาย่านโดดว่าหัน
โอ
โอ้ตัว
กับเก่านี่ว่าหัน้
เออ
แน่วาน
กันว่าแปดติดในย่านเลย
ย่านเลย
ว้าวอืม
อื ม เออ
แต่ว่าซื้อได้แต่ว่า ได้ครึ่งเดียว
โอ้
หือ
อยู่ทางบ้านได้เครื่องเดียวนึงติ
ครึ่งเดียว
โอ้อยู่แถวนี้ติพ่อ
ว้า
แถวนี้
อีกจักหน่อยก็สิบ่ได้เลย
บ่ได้เลย
โอ
ตอนนี้ได้
้
ฮอดมือออกนี่สิบ่ติดบ่มีเลยนะ
เครื่อง โอ้
อืม
89นี่
มันเป็นจังได๋เนาะ
53นี่ก็ดัง53ดังมาแล้ว
โอ
เออ้
ติดลงติด เลขของหลวงปู่ปู่หยัง ปู่บุญมีบ่
โอ้
โอ้ ผู้บุญมีเพิ่นอยู่ทางไหนพอ
ปู่บุญมีอยู่บ้านดุง
โอ้โห
โอ้
เลขดัง
753ตัวเดียวกัน
เฮ้ยตัวเลขก็ว่า
753
เอ้า
ภูมิอยู่ปูภูมิปู่บุญมีก็ได้
ตรง
เนี่ย
โอ้ของพ่อก็ให้มาตั้งแต่จังหวัดพุ่น
ต้องงวด
โอ้
บาดนี้บ้านสุดท้ายเขาเจ้าก็บ่ตรงกัน
มาตรงกันอีก
โอ้เพิ่นซื้อหากันติพ่อ
จากแล้ว
อืม
โอ้เลขตัวเดียวกันติ
ตัวเดียวกันเลย753นี่
โอ้โธ
อ้าโธ่ เออ พ่อสัปเหร่อให้มาตั้งแต่ต่องวดเลย
เออ ให้ต่องวดมา
อ่า
บ่ทันแตะก่อนนี่บ่ทันได้ฮู้ วงไผบ่ทันได้มี
อ่า อ่า
บ่ทันมีไฟ
ให้ก่อนหมู่ เพิ่นลงไปหาปู่บุญมีปู่มีก็ให้ตัวเดียวกันอีก
ตัวเดียวกันอีก
เออ
โอ้เนี่ยเพิ่นแวบไปแวบมาเลยเนาะพ่อเนาะ
เออ
ตัวเดียวพิจารณาล่างเท่านั้น
เออ
เออผิดแต่เลขล่าง
เลขล่างของปู่
ของเพิ่นน่ะมัน ของเพิ่นมัน85
โอ้
โอ้
ของเฮามัน98
โอ
โอ้ติดแปด้ที่กัน
ตี8คือกัน
โอ
โอ้้
โอ้เอาผีภูมิปู่บุญมีวัดดุงครับพี่ผมภูมิคำชะโนด
เออ เออ
เออ เพิ่นให้ตัวเดียวกันสามตัว แต่ว่าผิดแตะเลขลางว่าซั่นผิดกัน
ผิดแต่เลขล่าง
สองแต้มสาม
สองแต้ม
สี่แต้ม
แต่ว่าติด8คือเขา
ผิดแปดคือเขาแปดหาก็แปดเก้า
อ่า อ
โอื
ม้ อ่า
อันนั้นสำหรับภูมิปู่คำชะโนดนะครับเด้อแต่ว่าสามตัวตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
735บ่พอ นั่นตัวใดก่อน
753ดิ
753ติ
ตรงๆเลยติ้
โอ
ตัวเดียวกันตัวเดียวกันเลยล่ะเลข
ตรงๆเลย เออเลขสามตัวได้ตัวเดียวกัน
เออ
ผิดจะเลขล่างยังวะ
เออ
ครับผม
อืม
เอา
แต่ว่าติด8อยู่
เออ
ติดแปดเลยติ
ติด8อยู่แต่ว่า8มัน85บาท
อ่า
เออ
อ่า โอ้ เอาเพิ่นมาหาอีกบ่พอจะว่าปู่อยู่ต้นโพนี่ว่ามาจากไส
มา
เออ
แต่ว่าแล้วว่ามาซ้ำให้เห็นแล้ว
เอามาซ้ำให้
ว่ามันเข้าเลยเรื่อยๆติดแล้วว่าหั่น
เออ
โอ้
753นะว่าซั่นติดแล้วว่าซั่น
เออ
โอ้มาย่ำให้คักว่าเถอะไป
มาย้ำแต่89นะบ่มีสิซื้อเลยเด้อว่าซั่นระหว่าง
เออ
เออ
เพิ่นว่าซื้อบ่ได้ก็ต้องซื้อบ่ล่ะพ่อ
ซื้อบ่ได้ก็ต้องซื้อจักสิไปซื้อไสแล้วหั่น
เออ
โอ้โธ่
มันมาจังซั่นน่ะเด้เพิ่นละว่าน่ะ
เออมันมาแล้วเด้ติ
เออ
มันมาแล้ว
เอาผู้ใดซื้อไว้ก่อนก็ดีใจนำ
มันให้ว่ามันมาแต่ต่องวด
อ่าครับผม
อืม
8998นี่
โอ้ โอ้ เอาฟังไว้พี่น้องซื้อบ่ได้ก็ต้องซื้อ
อืม
หาไม่ได้ก็ต้องหา
ต้องวนหาเอาเนี่ย
อ่า ได้หน่อยได้หลายก็ต้องเอา
ต้องเอาเครื่องเดียวก็ต้องเอา
โอ้ อ่า
โทษโทษโทษ
แล้วว่ามันเข้าคักๆงวดนี้
โอ้ เออ
อืมครึ่งก็ต้องเอา
เออ
ครึ่งก็ต้องเอา
อืม
ระหว่างแค่นี้
เออ
เราบอกว่าแต่ครึ่งนึงก็ต้องเอา
ครับผม
ว่าเอานี่เสียใจระหว่างที่
เออถ้า หาโอกาสแบบนี้ยากซะเหลือเกิน
ยาก
เออ
ระหว่าง ยากหลาย
ตัวนี้บ่พอตัวที่ว่าเพิ่นเอาทองมาให้
ไป
ใส่อ้อมบ้านนี่
นี่ละตัวนี้ละ
อืม
ตัว8998นี่ละ
อ่า
อืม
ทอง5 บาทใส่อ้อมบ้านนี่
นี่ละตัวนี้ละ98นี่ละ
อ่า
89นี่ละ
โอ้โธ่ เออ
แล้วก็เว้าดีหรอกหัวยุ่มๆมาพุ่นละ
อ่า
โอ้ยจะมันสิคักเนาะงวดนี้ว่าระวางที่
เออว่าได้พอว่ามา
อืม
เป็นจังไดแล้วว่าหั่น มีหยังคือสิคักโอ้ยเขาคักขนาดว่าหั่น
โอ้โธ่
บ่มีสิซื้อแล้วเดี๋ยวนี้ว่าหั่น
โอ
ระวาง
้ อืม
แล้วบอกว่าบ่มีบ่องซื้อ
บ่มีหม่องซื้อแล้ว
ลอตเตอรี่ก็บ่มี
ครับผม
โอ้ลอตเตอรี่ไม่มีขาย
อ่า
บ่มีขาย
คือเขาเจ้า
แต่แม่ออกเฮียนผมสิซื้อ8998บ่มีเด้หั่นนะ
เออ เออผลิตมาหน่อยซะเหลือเกิน
เขาเอาหมด
หรือว่าคนออกไปหมดแล้ว
เขาเอาหมดแล้วแต่ต่องวดพุ่นเนาะ
<laughs> เออ
เขารู้จักคือสิตายพวกซื้อ
อ้าว เออเพราะว่า เฮาก็ให้มาตั้งแต่ ต้องวดพุ่นเนาะ
ต่องวดพุ่นเนาะ
จนมาปลายๆแล้วโค้งสุดท้ายมันก็หาบ่ได้แล้ว
อยากต่างอยู่เนี่ย
อ่า
บ่ยอมไปหาหยิบจับแต่ที่แรก
เด็ก
อืมหรือว่าอักเอาแล้วก็บ่จักดอก
เด็กเป็นเด็กหลังเขาซ้ำเนาะ
เออ เออ เอาบาดเนียนบักพี่บ้านี่มันมาวางไหนบ่พอ
หรือว่า อะ
มาซ้ำอยู่ตัวแล้วแก้ก็ได้
เออ
โอ้โธ่
ให้เอาข้วยมาให้
พี่บ้าก็บ่ หือ
หือ
มันเอาข้วยมาให้
เอา
เอาว่าท่านเจ้าจุงข้วยไปเด้อท่าน
เออ
เอา กูเทียกลัวคุ้ยไปเลี้ยงบ่บ่เอาไปโลดข่อยสิให้เจ้าว่าซั่นมันว่านะ
โอ้
บัดนี้เจ้าจุงพาน้ำไปว่าซั่น
เออ
ก็เลยจูงขั้วมันน่ะล่ะพาน้ำมาอีหลี
เออ
ขั้วตัวนั้นเป็นฮู้ฮู้
เออ
อืม
ขั้วก็ขั้วเจ้าของนั่นแหละว่า
เออ
เออ
เอาไปนั่นเขาความขั้วเนี่ยนั่นจูง
เออ
เออ
พาน้ำมาก็ย่างจอมจอมน้ำก้น
เออ
มาขึ้นฟังเออขึ้นฟังนั่นแหละมันจะบ่สั้นว่าหั่นมันว่า
เออ
เสด็จขึ้นบุ้ย4114มันเข้าตัวเลขว่าหั่น
โอ้
โอ้
ของหมอ
เฮ้ย
เออเข้าแล้ว
เออของหมอให้มานี่
เป็นหยังคือว่าเข้าติ
เออ
น้ำมันก็เป็นหนึ่ง
เออ
กล้วยก็เป็นสี
เออ
จูงข้าม
4114
โอ้อืม
โอ
สีมีหยัง้งั้นเนี่ย
เออ โอ้เกือบบ่ถามเกือบบ่ถาม
เออ
อืมเลขผีบ้า
เออ 614เนี่ยของมันน่ะ
เออ เออ841
เออ
841บ่คือ6
841 ตัว
แบบ
บ่
เออ
8บ่
เออ841
อ่ะ
เออ
เออเพิ่นบอกก็ต้องวดอ่ะ
เออ
มาบอกแค่นั้นนี่เลขผีบ้าครับพี่ผมบาทนี้
อืม
41บาทนี้
41
โอ้เพิ่นให้งัวมาให้คุ้ยมาจูงพระน้ำ
เออจุงพาน้ำจุงพาไปนี่แล้วซั่นน้ำบ่ลึกก็
อืมเออ
จุงมาโลด
เออ
มันเอาให้ก็จุงมาเลย
เออ
จุงพาน้ำจำมาขึ้นเออไปขึ้นฟังทางนั้นแหละฟังมันบ่สั้นว่าซั่นก็เลยขึ้น
เออ
เออ
พอดีขึ้นฟังหูเมียขึ้น โอ้มันเข้าของมันอีหลีตัวเด็กอยู่เนี่ย
โอ้ได้คุ้ยเลยเตี้ย
เออ
เออน้ำก็เป็นหนึ่งหั่นเนี่ย
ครับผม
เออ
กล้วยก็เป็นสีว่านี่
เออ
มันก็สีหนึ่ง
เออ
สี
อืม
เขาฮักอีหลีเนาะของมึงนี่ก็ได้เว้ย
เออ
<laughs>
เอาแต่สามตัวให้มาคือ841
อ่า
แต่บัตรสองตัวมาย้ำนี่ ให้จูงกล้วยพาน้ำอย่างเดียว
เออจุงกล้วยฟ้าน้ำ
เออ
อืม
มันก็ว่าอยู่จูงกล้วยฟ้าน้ำนี่ตีเอาเด้อว่ามันก็เว้าอยู่
เออ
เออ
ตีได้บ่ได้ได้ว่าเด้อ
เออ
ก็เลยว่ากล้วยเป็นสีแม่นบ่เนี่ยน้ำเป็นหนึ่งแม่นบ่แม่นแม่นแม่นนั่นละว่ามันว่าน่ะ
เออ เออ เออ
ว่าพี่ว่ามันก็ฮู้จักอยู่ตัวนี่ว่าซั่นเนี่ย
เออ อันนี้เฉพาะเลขผีบ้านะครับเด้อ
เออเอาไว้อยู่ดู
เพราะว่าเว้าใส่กันกับคลิปเดียวไปเลย
อ่า
กับเลขของปู่บุญศรี
อ่า
อืม
งวดที่มานี่ ถ้าคุณเพิ่นสิมาหาอยู่
ทางไหนเพราะ
วาง ไปทางอำเภอเพี้ยนบ่วางเพิ่นตั้งวัดป่าน่ะเห็นบ่
เออเออ
เออ
ทุ่งรับทราบน่ะ
เออ
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากเข้ามาหามาเทียมอยู่ว่าซั่น
โอ
โอ้ผู้เพิ่นน่ะ
้
ภูมิเพิ่น
โอ้โถ
ก็สิวางซั่นผมไปนั่งเอาเลขเที่ยนึง
โอ
มองหัน้
มอง เช็ดที
อืม
โอ้มองหัน
นั่งปั๊บลูกนี่รุ่ม
อืม อ่าเอา
เอาโค้งสุดท้ายครับผม
อืม
อ่า เนาะ
ครับผม
753เนาะสองตัวก็89
ครับผม
เข้า
ปู่บุญศรี
ครับ
นะสำหรับเลขพี่บ้า841กลับเอาเด้อพี่น้องเด้อกลับเอา
สองตัวกับ 41ครับผมส่วน98
อ่า
68นะเป็นตัวกลับครับพี่ผมของปู่บุญศรีนะครับที่จริงเพิ่นให้มาแค่753กับ89
อืม อืม
89ผัดมี98ผัดมี68อีกละ มีเลขเก้านี่
อืม
รู้สึกว่ามันสิ ไปได้หลายตัว อันนั้นกันไว้ซิแล้วครับผมตัว98กับ68นะ ส่วนเลขผีบ้านะครับเนาะ41จูงคุ้ยขามน้ำครับอยู่ที่ครับผม